แล้วนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับคิดว่า เสียงปรบมือเท่านั้นแหละครับที่ศิลปินชื่นชอบที่สุดนะครับวงสิงหลกะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จะบรรเลงเพลงโค้กให้ฟังครับ
ขอบคุณมาก
C O K E ต้องโคกสิ โคกให้ความสดใส ดับกระหายซับซ่าจิตใจ โค้กสำหรับใครทุกคนและทุกคน โค้กนั้นหวานฉ่ำดื่มด่ำด้วยรสชาติที่ทุกคนพอใจ เครื่องดื่มสำหรับเขา
และสำหรับเรา
ต้อง COKE โค้ก เครื่องดื่มสำหรับ และสำหรับเรา ต้อง COKE
รอคอยตั้งเครื่องตั้งนานเล่นแค่นี้30 วิครับคือเพลงโฆษณาก็ต้องในลักษณะนี้แต่ว่าวงดนตรี Dream and Memories นะครับจะเล่น1นาทีคือการโฆษณานี่เรามีตั้งแต่15วิ จนถึง30วิ60วินะครับ อย่างที่ผมเคยร้องเอาไว้คงจะได้ฟังไปแล้วนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนโค้กเป็นของเราเสมอจำได้ป่ะครับเพลงนี้ไม่มีขายนะครับ ไม่มีขายนะครับเพลงนี้มีแต่บ้านเราเท่านั้นแหละครับขาย <laughs> ครับแล้วก็ต่อไปนี้จะเป็นวงดนตรี Dream and Memory นะครับจะเล่นในสไตล์1นาทีให้ฟังเนี่ยคือเพลงโฆษณาซึ่งคณะกรรมการของโคกได้ตัดสินมาแล้วนะครับ2วงนี้ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าใครเป็นคน control เสียงนะครับ <laughs> คุณสมโพธิบ้างไหมคือไมค์ตัวนี้อาจจะไม่ชอบสุภาพสตรีหรือไงไม่ทราบฮะ
ฮัลโหล test สวยอย่างนี้ยังไม่ชอบอีกเหรอคะ
<laughs> เอาละครับใช้ได้แล้วละครับ วันนี้ดาด้าซาวน์ล่ะครับเป็นผู้ติดตั้งเครื่องตั้งแต่เริ่มการประกวดมานะครับ ถ้าพร้อมแล้วบอกคนใส่เสื้อแดงเลยนะครับเขาจะเป็นคนบอกผมอีกทีหนึ่ง เวลานี้จะส่งไปดูงานต่างประเทศ จะไปจัดคอนเสิร์ตแถวแถว เขมรเนี่ยฮะ
อ๋อบ้านเกิดคุณดอนใช่ไหมคะ
<laughs> คือเราระหว่างที่เรารอคอยนี่ครับ ระหว่างรอคอยนี่นะครับเราก็ พูดกระเซ้าเย้าแหย่กันนะครับจนกว่าดนตรีเขาจะเตรียมตัวพร้อม อดใจเราสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะซึ่งคิดว่าแต่ละวงก็คงจะนั่งใจตุ้มๆต่อมๆนะคะว่า อยากจะทราบผลการตัดสินว่าวงใดจะได้รางวัล100,000 บาทนะคะ
ครับแล้ววงที่ใส่เสื้อแดงขีดขาวนั่นนะครับวงอะไรครับ
วงไฮโลมั้งคะ
อ๋อ ไม่ใช่วงผมนึกเจ้าหน้าที่ที่นี่ นึกว่าวงดนตรีเอ๊ะทำไมไม่ขึ้นมาประกวดสักที ครับ อดใจเราสักนิดเถอะครับ
คุยสิคะคุณดอนคุยสิคะ
ผมก็ไม่รู้จะคุยยังไงเพราะว่าหน้าผมไม่ค่อยเหมือนเด๋อซะด้วย อยากจะทำให้เหมือนเด๋อแต่มันไม่เหมือน <laughs> ว่าไงครับ อยากจะทำให้เหมือนเด๋อเหมือนกันแต่ดูไปแล้วหน้ามันเหมือนเสี่ยวเอ้อ ไม่ค่อยเหมือนเด๋อเท่าไหร่
อยู่มุมนู้นไกลๆมากเห็นลักยิ้มคุณดอนชัดไหมคะ
ครับ เล่นพี่ซะแล้ว คือ เขินหมดเลยดูสิด้านนู้นพอใจหน้าดูเลยเวลาผู้หญิงว่าผมนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับยังมีสุภาพสตรีที่เห็นใจผมอีกเยอะ อยู่ด้านหน้านี่ก็มีเจ๊น้อยก็มาชมด้วยวันนี้ ใช่ป่ะครับ อาซอก็มาด้วย
เจดาด้วยนะคะ
เจ๊ดานั่นเป็นคนคุมเครื่อง คุมเจ้าของ คุมคือคุณสมโพธเป็นคนมิกเสียงแต่ว่าเจดาในคุมคนคุมเสียงอีกที
คุมคุณสมโพธอีกทีใช่ไหมคะ
คือ ผู้กำกับแล้วก็กำกับผู้กำกับอีกที พร้อมไหมยังครับ ครับเราจะนอนกันอยู่ที่นี่เลยดีไหมครับ คือละฮะก็ต้องขออภัยเพราะว่าเครื่องดนตรีไฟฟ้านี่มันเอาใจยากครับบางทีปลั๊กเนี่ยหลุดไปบ้างเพราะว่าเล่นกันหลายวงนะครับเดี๋ยวอดใจเราสักนิดหนึ่งเพราะว่าสายแจ็คต่างๆต้องมีการสับเปลี่ยนกัน เจ้าหน้าที่ของเราก็พยายามอย่าง เร่งรีบแล้วนะครับอดใจเราสักนิดเดียว เราก็จะได้ชม เพลงที่คัดเลือกมาแล้วนะครับจาก Dream Memory ครับ
คุณดอนคะถ้าเกิดคุณดอนส่งวงเข้าประกวดนะคะแล้ววงของคุณดอนได้รางวัล100,000 บาทนี่คุณจะเอา100,000 บาทไปทำอะไรคะ
ผมเหรอครับ
คะ
<laughs> เอาทำอะไร
ทำอะไรคะ
ฮะผมไม่บอกปล่อยให้งง
รู้แล้วล่ะค่ะส่งค่าหน่วยกิต
นี่ผมกำลังจะสอบรอดออยู่คุณไม่รู้เหรอ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ Dream and Memory ครับ ไม่เป็นไรนะครับใจเย็นๆตรวจดูให้เรียบร้อยเพราะว่าเพลงที่เราจะเล่นนั้นนะครับท่านคณะกรรมการของโค้ก ก็จะเป็นผู้ตัดสิน
ก็ไม่ยอมนะคะถ้าเกิดวง
ด้วย
Dream and Memory ได้รางวัลของโค้กนี่จะต้องแบ่งให้พิธีกรครึ่งหนึ่งในฐานะที่ เหนื่อยมากเลยนะคะ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับปรบมือให้กับวงดนตรี Dream and Memory ครับ
เขตร้อนหรือหนาวไม่ว่าดำหรือขาวเด็กๆหนุ่มสาวหรือคนฉลาดทุกชีวาทุกชาติภาษาหากแม้นว่าได้มาเป็นมิตรกัน โลกคงจะสวยสวัยวิไลทุกวันเวลา ดนตรีและกีฬาจะพาให้เรามารวมความสามัคคีกันได้ยิ้มแย้มให้กันและสร้างความสัมพันธ์ทุกชั้นชน โลกคงจะสวยสวัยวิไลทุกวันเวลา ยิ้มด้วยโค้กให้โค้กเป็นสื่อนำ
ด้วยรอยยิ้มยิ้มที่เบิกบาน
โดยรอยยิ้มรอยยิ้มที่อ่อนหวาน
ทำให้โลกจะรักและเบิกบานไปกับ
ยามคุณร้อนกายหรือกระหายเหนื่อยล้าปลุกชีวาให้เริ่มรื่นพันทันใดเร็วมาเถิดด้วยโค้กเส้นสำใจด้วยยิ้มที่สดใส ซาบซ่าต้องดื่มโค้กสิ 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 ซาบซ่าต้องดื่มโค้กสิ
จบแล้วครับ1 นาที เดี๋ยวก็คงจะทราบกันนะครับว่าในปีนี้ทางบริษัทโค้กจะเลือกเอา2เพลงนี้เป็นเพลงอะไรที่จะนำมาเปิดให้ฟังกันนะครับ คุณ
ฮัลโหล test พอจบปุ๊บผลการตัดสินก็ออกมาปั๊บเลยนะคะ
ครับ
ช่วงต่อไปนี้จะเรียนเชิญคุณคริสสารสินนะคะขึ้นมาประกาศ ผลการตัดสินนะคะว่าระหว่างวงสิงหลกะแล้วก็วง Dream and Memory นี่วงไหนจะเป็นที่1และที่2นะคะ
วงดนตรีที่ชนะเลิศเพลงโค้กได้แก่วง Dream and Memory
ครับทางสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยนะครับขอแสดงความยินดีกับวงดนตรี Dream and Memory ซึ่งเป็นวงชนะ การประกวดเพลงโค้กครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ ไม่มีปัญหาเลยนะคะที่วงสิงหลกะ อาจจะเป็น วงอันดับที่2นะคะขอเรียนเชิญคุณสุเทพนะคะเรียนเชิญคุณสุเทพเลาหะวัฒนะขึ้นมามอบรางวัลแก่วงรองชนะเลิศ เพลงโค้กนะคะขอเรียนเชิญวงสิงหลกะขึ้นมารับมอบรางวัลด้วยนะคะ ค่ะขอขอบคุณคุณสุเทพเลาหะวัฒนะมากนะคะ